สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะขับรถไปที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ อันนี้คือบอร์ดที่เราจะมีงานโชว์
ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานข้างหน้าเซ็นทรัลเวิลด์งาน เอ็น เอฟ ที Bangkok ของทาง PLANB มันจะมีผลงานหลายชิ้นมากครับ หลายศิลปิน แล้วก็จะหลักๆเนี่ยเขาก็จะมีโชว์อยู่ที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์ในเวลาที่โชว์นะครับก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ในเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วจะ random ก็จะดูสามรอบนะครับ ผลงานผมเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ OpenSea I am X BURIN ใครเงินเหลือๆก็ไป bid ให้หน่อยนะ ขอบคุณครับ